สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทางช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ
มาท่านผู้ชมครับ อี พี นี้มาว่ากันเรื่องของเทคบอลกันเหมือนเดิมท่านผู้ชมหลังจากที่ผมทำคลิปก่อนหน้านั้นนะครับเป็นประเภทชายคู่และมีความน่าสนใจว่ามีโอกาสมากๆที่เราจะทำฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมาใน อี พี นี้มาดูชายเดี่ยวท่านผู้ชมครับเราเจอกับแคเมอรูนเราสามารถเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งเซตแล้วนักตะกร้อไทยของเรานะครับคุณเก่งก็ถือว่าทำฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเก่งมะขามเนาะนะฮะถือว่าโอ้โหฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาท่านผู้ชมครับซึ่งนัดนี้ท่านผู้ชมเล่นเอาแฟนบอลบนอัฒจันทร์นี่ถึงกับอึ้งนะฮะฝรั่งอึ้งท่านผู้ชมครับผมคัดแบบอาการเน้นๆมาให้ดูกันว่าจังหวะขึ้นตบของเก่งที่ทำเอานะฝรั่งถึงกับทึ่งเนี่ยอาการมันจะออกมาเป็นอย่างไรท่านผู้ชมครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับอัฒจันทร์ก็ฝั่งนู้นแหละฮะท่านผู้ชมฝั่งไกลๆท่านจะเห็นว่าจะมีกลุ่มคนเนี่ยนั่งดูอยู่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะคู่แข่งนะครับที่ใส่ชุดยูนิฟอร์มสีเหลืองดำท่านผู้ชมกลุ่มทางซ้ายมือของจอข้างบนนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหเขาตื่นเต้นมากกับวิธีการเล่นของไทยของเรารวมถึงท่านผู้ชมนะอยู่ตรงธงอ่ะโอ้โหถึงกับแบบออกท่าออกทางนะครับงงกันไปเลยทีเดียวว่าเฮ้ยทำไมไทยถึงเล่นน่ากลัวอย่างนี้ท่านผู้ชม กับเทคบอลชายเดี่ยวนะครับระหว่างคู่ไทยกับแคเมอรูนคู่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับ มาดูกันครับลูกเสิร์ฟของไทยของเราก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าคุณเก่งก็เสิร์ฟแบบตะกร้อไทยอะไรครับเสิร์ฟมาจังหวะนี้ออกครับเสิร์ฟใหม่นะครับให้เสิร์ฟสองครั้งได้นะครับ มาดูจังหวะนี้ครับเอาแบบชัวร์ก็มงไปแบบนี้แคเมอรูนเองตั้งนะครับแล้วก็ฟาดเข้าให้ครับโดนขอบโต๊ะได้แต้มไปแล้วครับท่านผู้ชมครับเออเป็นนะเป็นนะคนเนี้ยไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับแคเมอรูนจังหวะนี้เอารับรับต้องแก้มาก่อนครับ อืมไม่ดีเหมือนกันครับน้ำหนัก ทำให้ไทยเราได้แต้มไปครับ เป็นลูกเสิร์ฟของไทยของเราครับ เก่งมะขามเองประสบการณ์เดินสายนี่ไม่ธรรมดานะครับลุยกับพมงพม่ากันมาหมดแล้วเสิร์ฟไม่ดีครับจังหวะนี้ อ่าเสิร์ฟต่อจังหวะที่สองครับก็ยังคงใช้ท่าเดิม มาดูครับเป็นคนหนึ่งที่เสิร์ฟดีมากอ้าวเสิร์ฟดีเหมือนกันครับฉลับ แคมรูนแก้มาครับอืมเราได้แต้มไปง่ายๆครับจังหวะนี้ครับ ก็ต้องส่งบอลไปให้ ทางฝั่งของพุทธศิลป์นะครับ ทุ่มบอลก่อนจังหวะนี้ดูลูกเสิร์ฟอุ้ยร้ายกาจเหมือนกันนะเอาหัวสะบัดเข้าเหลี่ยมโต๊ะนี่มันฉลับเร็วนะครับจังหวะนี้เขาตั้งอีกแล้วอืมถือว่าเป็นมวยครับสำหรับแคเมอรูน อ่าก็ใช้ทักษะตะกร้อดูครับเนี่ยแหละฮะลูกเสิร์ฟของเขาดูน่ากลัวครับ อย่างที่บอกไว้เลยครับลูกเสิร์ฟน่ากลัวมากๆครับเพราะว่าใช้หัวเนี่ยนะครับเสิร์ฟให้มันพุ่งไปตรง ตรงโต๊ะที่มัน slope ลงอ่ะอ่าเห็นไหมฮะบอลมันก็ฉลับลงพื้นเร็วมากแล้วทีนี้ไทยของเราอืมตั้งแล้วเหยียบ จังหวะนี้แคเมรูนได้แต้มต่อเนื่องท่านผู้ชมอ่าความน่ากลัวของแคเมรูนก็มีเหมือนกันแต่จังหวะจากโคนในเรื่องของลูกฟงลูกฟาดเนี่ยไม่เหมือนไทยเรา <laughs> เออจังหวะนี้เสิร์ฟดีครับสำหรับเก่งจังหวะนี้ทำเสียไปแล้วครับไทยของเราได้แต้มมาดูสะใจเล็กน้อยนะครับสำหรับเก่งบะขามนะครับอ่า ไม่ใช่เก่งมะขามนะครับเก่งบะขามนะครับท่านผู้ชมครับอ่านะครับอ่าเป็นลูกเสิร์ฟของไทยจังหวะนี้เอาหัวมงมาเอาชัวร์ครับ อืมตั้งครับดูครับทักษะตะกร้อทางอืมเขาหยอดเราครับจังหวะนี้ดูเหมือนแคมารูนก็ ไม่รู้ไปเรียนตะกร้อมาหรือเปล่า <laughs> ดูจากการเดาะเอาเข่า ลองจังหวะสองนี่เหมือนตะกร้อเลยนะทักษะเขานะครับสำหรับทีมชาติแคเมรูนนะครับเสิร์ฟใหม่ครับสำหรับแคเมรูน ตั้งแล้วครับฟาดเปี้ยงเขาให้ฮะยังได้อยู่นะครับแคเมรูนดักได้แล้วแก้มาใหม่อีกรอบหนึ่งดาบสองจังหวะนี้เก่งมะขามหยอดเขาบ้างหน้านี้เขายังดักได้แล้วเขาฟาดคืนจังหวะนี้เอาอยู่ไหมอยู่เฉยเลยครับเก่งมะขามเอาอยู่แล้วแก้ออกมาเราจะตั้งรับแล้วเขาจะหยอดเอาจังหวะนี้ติดเน็ตออกครับเราได้แต้มครับนี่แหละครับอ่าเป็นจังหวะของ เทคบอลนะครับเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันเสิร์ฟแรกไม่ดีครับเก่งมะขามนะครับ อ่ามาดูจังหวะสองครับเสิร์ฟเอาชัวร์ฮะหัวหม่งไปแคมารูนตั้งตั้งขึ้นฟาดจังหวะนี้เรารับได้ครับเก่งมะขามจะเอ้าเหยียบหน้าเน็ต <laughs> โอ้สไตล์ตะกร้อเราจังหวะนี้เขาควิดมาไม่ลงโต๊ะครับเราได้แต้มไปครับท่านผู้ชมครับ เออนี่ก็เป็นจังหวะชายเดี่ยวเล่นครับเอ้าเสิร์ฟดีเสิร์ฟดีแบบนี้แคมารูน ตบไม่ผ่านฮะติดเน็ตครับเราได้แต้ม เก่งมะขามเสิร์ฟครับมงเข้าไปจังหวะนี้ตั้งมาอีกแล้วฟาดเปี้ยงเอาลงโต๊ะแต่เรายังดักไว้ได้ครับพอดักไว้แบบนี้แก้มาจับจังหวะนี้ดูให้ดีๆท่านผู้ชมตั้งมาหัวเสาฟาดเปี้ยงก็ให้ครับดูโอ้โห ดูปฏิกิริยาของแฟนบอลบนอัฒจันทร์นะท่านผู้ชมนะสังเกตให้ดีๆนะครับสังเกตให้ดีๆจังหวะนี้ ตั้งชงมงแล้วก็จะฟาดเปี้ยงเขาให้ครับโอ้โหดูครับปฏิกิริยาโอ้โหไม่เชื่อสายตาครับฝรั่งถึงกับมือกุมหัวแม่อารมณ์แบบสไตล์เมสซี่แหวกแปดคนแล้วยิงเข้าประมาณนั้น <laughs> ทึ่งเลยนะครับฝรั่งถึงกับนั่งตบมือฮะนั่งอึ้งกันไปแล้วครับดูครับปฏิกิริยายาวๆฮะคือเขามือไม้มือออกเลยครับงงฮะดูเหมือนม้วนมือเฮ้ยทำได้ยังไงโอ้โหดูไทยเฮ้ยโอ้โหนี่มันแน่อนาคตแชมป์โลกนี่เราจะสู้ยังไงถ้าจะเป็นคู่แข่งมองอะนะครับเอาดูจังหวะนี้อีกหนึ่งจังหวะครับเสิร์ฟดีครับเก่งบักขาม รับได้ครับดูคู่โอ้โหคนดูอึ้งแบบแม่ผมอยากจะซูมไม่เห็นถึงหน้าแต่ความละเอียดมันไม่ได้ <laughs> มาดูอีกช็อตหนึ่งครับช็อตนี้ก็เล่นเอาทึ่งไปอีกหนึ่งครั้งตั้งมาจังหวะนี้ฟาดเปี้ยงโอ้โหมุมเดิมแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดูมุมเดิมแบบนี้ครับปฏิกิริยาคนดูจะเป็นยังไงถึงกับโอ้โหเลยครับผมโอ้โห ดูฮะ คู่แข่งนะครับถึงกับผายมือเลยครับโอ้โหนี่มันอะไรครับเนี่ย เอออุอัศจรรย์มากครับดูคู่แข่งถึงกับยืนต้องยืนดูแล้วท่านผู้ชมครับโอ้โหเอาดูอีกหนึ่งช็อตฮะยังไม่หนำใจมุมเดิมแต้มที่สามครับโอ้โหดูฝั่งนู้นเนี่ยเฮกันยกใหญ่เลยผู้ชมครับเหมือนจะได้แฟนคลับไปซะแล้วครับสำหรับเทคบอลไทยของเราครับดูฮะโอ้โหเฮ โอ้โห ท่านผู้ชมครับเห็นอย่างนี้ได้ชื่นใจเลยนะอนาคตมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้แล้วนะว่า ทางฝั่งของเทคบอลโลกเนี่ยเขาจับตาไทยมากๆโดยเฉพาะอุปกรณ์การแต่งตัวอ่าเขาดูแม้กระทั่งเอ้าเฮ้ยไทยใช้รองเท้าอะไรในการทำการแข่งขันในระดับโลกถ้าท่านซูมดูดีๆ <laughs> นันยางนะผู้ชมครับเออนันยางฮะแบรนด์พื้นบ้านของเราไปสู่ระดับโลกเลยครับตอนนี้เองสู้กับ ไนกี้ อาดิดาสกันโอ้โหคู่แข่งจะต้องหันมาใส่นันยางเตะผมเชื่อว่าอย่างนั้นในอนาคตนะเพราะว่าเออถ้าใครลองใช้นันยางนะพื้นเนี่ยมันจะเกาะได้ดีมากๆนะครับดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนะเวลาเตะตะกร้อเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนบอลตะกร้อหรือเคยเล่นตะกร้อก็คงจะใช้รองเท้ายี่ห้อนี้นะครับลงทำการแข่งขันนะนัดนี้เก่งมะขามก็ถือว่าทำได้ดีเพราะว่าเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งเซต ซึ่งเซตแรกชนะไปนะครับเซตที่สองก็ทำให้ทางฝั่งของแคเมรูนเนี่ยตีเสมอมาได้เป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับก่อนที่เก่งเองจะกลับมาแซงชนะได้ในเซตที่สามนะครับเราเป็นที่ยอมรับในระดับโลกอย่างแน่นอนท่านผู้ชมครับในกีฬาชนิดนี้นะให้กำลังใจเทคบอลไทยของเรากันต่อไปนะท่านผู้ชมทัวร์นาเมนต์หน้าผมเชื่อว่าในระดับโลกเนี่ยเขาเชิญเราไปอย่างแน่นอนนะครับเพื่อสร้างสีสันให้กับวงการเทคบอลให้กลับมากระชุ่มกระชวยผมว่าการมีประเทศไทยเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับถ้าคุณเปลี่ยนกฎเมื่อไหร่นะครับ เทคบอลกีฬาชิ้นนี้จะไม่โดดเด่นขึ้นมาละทีนี้ผมมีเรื่องราวมาให้ดูกันแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านชื่นชอบคอนเทนต์ของผมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีช็อตมันๆซูมดีๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมมาให้ดูกันนะครับกับจังหวะมหัศจรรย์ของคนไทยที่ไปสร้างชื่อในระดับโลกแหละนะครับท่านผู้ชมนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับทุกคน